ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในชีวิตของเราสิ่งที่เราจะต้องได้พบ เป็นประจำ เรียกว่า ไม่มีใครสามารถที่จะ ไม่เจอ แต่ถ้าเจอแล้ว บางคนก็เป็นทุกข์แต่บางคนก็ไม่เป็นทุกข์ ทั้งนี้เกิดขึ้นจากว่า เราได้สร้างภูมิคุ้มกันไว้หรือเปล่าแต่ส่วนมากแล้ว เราก็จะเป็นทุกข์กัน เพราะเราไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกัน เรื่องนี้ก็คือเรื่องของความแก่ เรื่องของความเจ็บ เรื่องของความตาย เรื่องของการพลัดพราก และก็เรื่องของกรรม ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาท่านจึงสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพวกเรา ก็คือว่า เราก็ต้องพิจารณาหรือนึกเสมอ ถ้าเราพิจารณานึกอยู่เสมอสิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่ในดวงจิตของเรา พอเราได้ประสบกับเรื่องราวต่างๆเราก็จะทำใจได้ แล้วก็ไม่ทุกข์เกินกว่าเหตุ ดังนั้น พระองค์จึงสอนว่า ให้เราพิจารณาเสมอว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่เป็นได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นของธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งของรักของชอบทั้งหลาย เหมือนกันทุกคน เรามีกรรมเป็นของตน ทำกรรมอย่างไรก็ได้กรรมอย่างนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถ้าเราได้หมั่นพิจารณาอย่างนี้ ยามใดที่เราประสบปัญหาเรื่องเหล่านี้ ก็จะทำให้เราทำใจได้หรือปล่อยวางได้นั่นเอง ต้องพิจารณาเสมอนะอย่างน้อยก็สองเวลาก็ได้ เช้าเย็นหลังจากที่เรา ไหว้พระสวดมนต์ แผ่เมตตาแล้วก็พิจารณาดูว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ปัจจุบันนี้คนเป็นความทุกข์เรื่องของความแก่ คำว่าแก่ในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของผิวพรรณหรือของสิ่งของต่างๆที่เรามีมันเก่ามันชำรุดไป เพราะคนเป็นทุกข์มาก อย่างเช่นคนเป็นทุกข์เพราะ ผม งอก ทุกข์เพราะตีนกา ทุกข์เพราะว่า ผิวไม่ดี ก็จะต้องไปบำรุงบำเรอเสียเงินเสียทองที่จะไม่ให้ตัวเองแก่ บางทีก็ถูกหลอกก็เป็นทุกข์ไป แต่จริงถ้าเราได้พิจารณาอย่างนี้แม้จะมียาชะลอความแก่ จึงมียาบำรุงหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายที่ว่าจะทำให้เรานั้นอ่อนกว่าวัย ซึ่งบางคนก็ถูกหลอกบางคนก็มีปัญหา แต่ถ้าหากว่าเราได้พิจารณานั้นนะ ถ้าเราได้ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ได้ออกกำลังกาย ได้พักผ่อน ได้ทำจิตของเราให้สงบไม่เครียด สิ่งเหล่านี้แหละ จะเป็นยาชะลอความแก่ที่สุดและเราจะไม่เป็นทุกข์เรื่องของความแก่ ต่อมาก็คือเรื่องของความเจ็บ นะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยบางคนทุกข์โอ้กลัวจะตายกลัวจะเสียโฉมกลัวจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นบางทีปรุงแต่งไปเกินกว่าเหตุ อย่างปัจจุบันที่มี ไวรัสเกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนู่น แต่จริงๆแล้วไวรัสเหล่านี้ เราก็ไม่ประมาทแต่เราอย่าถึงกับเป็นทุกข์กังวลใจไม่ทำอะไร นะเพราะว่าไวรัสตัวนี้ถ้าจริงๆแล้วเขาอยู่ในประเทศที่เย็น ที่ชื้นที่หนาว นะมันก็ระบาดอะไรได้เร็วแต่ถ้ามาในเมืองเราเนี่ยมันก็อาจจะได้แต่ก็คงไม่ได้ ทำให้มันเจริญเติบโตจนเร็วเหมือนที่ต่างประเทศแต่เราก็ต้องไม่ประมาท แต่อย่าไปทุกข์ไปกังวลใจ นะทำตามที่ทางการแนะนำ นะ ก็จะทำให้เราปลอดภัยแล้วก็จะไม่เป็นทุกข์เพราะความเจ็บความป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่า เราได้รักษาสุขภาพให้ดีระมัดระวัง นะ ก็จะทำให้เรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น มันเบาบางลงไป นะบางคนนี้เจ็บกายไม่พอก็เจ็บใจไปด้วย นะก็ทำให้เป็นหนัก นะอันนี้ถ้าเราพิจารณาเป็นประจำ เราก็จะผ่อนคลายแล้วก็ ไม่เป็นทุกข์เพราะความเจ็บ ความตาย แน่นอน ทุกคน รู้ว่าเกิดมาแล้วจะต้องตาย ไม่ช้าก็เร็ว แต่บางคนเป็นความทุกข์กังวล กลัวตายอย่างโน้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องของความตายเป็นเรื่องธรรมดา พระพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณามรณสติ ก็คือ ความตายเป็นของธรรมดา ทุกคนไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ขอให้เราอย่าได้ประมาท เมื่อเรามีชีวิตก็ต้องทำความดีให้มาก นะเรียกว่าก็จะไม่ต้องกลัวตายแต่ไม่ประมาท ไม่ประมาทในชีวิต ก็จะทำให้เราไม่เป็นทุกข์เพราะเรื่องของความตายให้เรามีความมั่นใจว่า ถ้าเราได้ทำความดีแล้วเนี่ยแม้ตายไปก็ไปสู่สุคติ ไม่ไปอบายภูมิ คือไม่ตกนรก ไม่ไปเป็นเปรต ไม่ไปเป็นเดรัจฉาน เราก็จะไปสู่คติ จะเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นสวรรค์ก็ดี หรือเป็นพรหมก็ดี ก็ตามแต่บุญกรรมที่เราทำไว้ เราก็จะไม่เป็นทุกข์ เพราะเรื่องของการตาย แม้แต่การตายของญาติพี่น้อง คนที่เราเคารพ คนที่เรารัก คือบางทีถ้าเราไม่พิจารณานะ ไม่ได้นึกบ่อยๆเนี่ย พอบุคคลที่เราเคารพเรารักตาย บางทีทำใจไม่ได้ก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราได้พิจารณาบ่อยๆ เรียกว่าซักซ้อม ให้รู้ถึงความตาย พอคนที่เราเคารพ คนที่เรารัก คนที่เรารู้จักก็เสียชีวิต เราก็พิจารณาว่าเป็นของธรรมดา แต่ถ้าคนไหนไม่ได้พิจารณาเป็นประจำ ทำใจไม่ได้ ก็เป็นทุกข์ บางคนถึงกับตรอมใจก็มี ก็เพราะว่า ไม่ได้พิจารณา ต่อมาก็คือการพลาดพระ พลัดพราก จากของรักจากคนรัก คือถ้าเราพิจารณาบ่อยๆ ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากคนรักจากของรัก คนรักก็อาจจะเป็นพ่อแม่ เป็นคู่ครอง เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน เพราะบางคนนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับ แม้แต่บางคนเนี่ย เลี้ยงสุนัขสุนัขตายกินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นทุกข์ หรือบางคนมีสิ่งของ เป็นรถ เป็นของใช้ พอมันหายมันเสียไปทำใจไม่ได้เป็นทุกข์ ก็เพราะว่าไม่ได้พิจารณาถึงความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา ซึ่งถ้าเราได้พิจารณาทุกวันนะ พอเราสูญเสียสิ่งที่เป็นที่รักแล้ว เราก็จะ ไม่เป็นทุกข์เกินกว่าเหตุ นะมีอย่างมี คนหนึ่ง นะเป็นเรื่องที่น่าคิดว่า เป็นเรื่องเล่ากันมานานแล้ว นะเขามีลูก ปรากฏว่า ลูกของเขา เป็นวัยรุ่น นะ ก็ ที่บ้านก็เลี้ยง นะม้าไว้ ปรากฏว่า เป็นม้าตัวเมีย อยู่ต่อมาปรากฏว่าม้าแกหาย เพื่อนบ้านมาเจอ นะก็บอกว่า เอ้า ม้าหายไปไหนแล้ว เขาก็บอกว่าเออเป็นธรรมดาไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว โอ้บอกว่าคุณนี่โชคร้ายจังเลยเราก็ไม่โชคร้ายหรอก มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แต่ไปมันหาย อีกสองสามวันปรากฏม้ากลับมา แต่ ปรากฏว่า ม้าตัวเมียนั้นกลับมาไม่ได้มาตัวเดียว มันมีม้าตัวผู้ติดมาด้วย ชาวบ้านก็ไปเห็นบอกอู้คุณโชคดีเหลือเกินนะ ทางรักที่เมื่อวันก่อนบอกว่าโชคร้ายม้าหาย เขาบอก เขาก็บอกว่าธรรมดา นะ ก็ได้ม้ามาสองตัว ปรากฏว่า ลูกชายก็ไปขี่ม้าตัวที่มันติดตัวเมียมา และ ปรากฏตกม้า แขนหัก ผู้บ้านก็มาบอกเจอลูกชายแขนหักโอ้คุณโชคร้ายเนาะ ลูกแขนหักซะแล้วเขาบอกว่าเป็นธรรมดา คือเขาทำใจว่ามันจะต้องสูญเสียจะต้องเป็นอย่างธรรมดา ปุ๊บต่อมา ปรากฏว่าในหมู่บ้านนั้น เขาประกาศตอนนี้มีศึกมีสงครามมาผู้ชายในหมู่บ้านทุกคนจะต้องออกรบ แต่ลูกชายของคนนี้ไม่ได้ไปเพราะแขนหัก นะ และ สองสามวันผ่านมาข่าวก็ปรากฏมาบอกว่า คนที่ เป็นผู้ชายที่ออกไปรบนั้นเสียชีวิตหมด ตกลงว่าคนนี้เขาโชคดีหรือโชคร้าย แต่เขาทำใจได้ว่าอะไรจะเกิดก็คือเกิดยอมรับลูกว่าถ้าหากว่าลูกเขา แขนไม่หักก็ออกรบก็คงเสียชีวิต เนี่ยเพราะนั้นการพลัดพรากจากสิ่งต่างๆบางครั้งพลัดพรากแล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้หรืออาจจะเสียแต่ขอให้เรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นความทุกข์มันก็จะ เบาบางหรือไม่มาก ต่อมาก็คือว่าให้พิจารณากรรม ว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ถ้าเราประสบเรื่องราวต่างๆเราคิดว่าเป็นกรรมของเรา ยอมรับในสภาพนั้นและแก้ไขด้วยสติด้วยปัญญาแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีด้วยการทำความดีไม่ใช่ไปแก้แค้นไม่ใช่อาฆาตพยาบาท เพราะถ้าเราแก้ไขด้วยความโกรธด้วยความโมโห ด้วยความอาฆาตด้วยความพยาบาทก็จะสร้างกรรมที่ไม่ดีขึ้นมามันก็จะเกิดความเดือดร้อนขึ้นมา เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกคนก็มีกรรมเป็นของตัวเอง แต่เราไม่รู้ว่ากรรมเก่าเราทำอะไรไว้บ้างแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ให้ทำกรรมดีในปัจจุบัน และในอนาคตเราก็จะเจอสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นถ้าเราได้พิจารณาทุกวัน พิจารณาบ่อยๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาและเรา จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา เรามีกรรมเป็นของตัวเองทำกรรมอย่างไรย่อมได้รับกรรมอย่างนั้นถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ เราจะไม่เกิดความทุกข์ยามใดที่รู้สึกว่าแก่จะไม่เกิดความทุกข์เมื่อเราเจ็บ จะไม่เกิดความทุกข์เมื่อเราใกล้จะตายหรือ คนที่เราเคารพรักเสียชีวิต เราจะไม่เป็นทุกข์เพราะพลัดพรากหรือสูญเสียของที่รักคนที่รัก เราจะไม่เป็นทุกข์ยามประสบเคราะห์กรรมต่างๆเราจะก้มหน้ารับกรรมและทำความดีต่อไปเพราะกรรมดีที่เราทำจะเป็นสมบัติติดตัวเราไปตลอด สมบัติที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ แม้เข็มเล่มเดียวก็ไม่อาจที่จะนำติดตัวไปได้แต่สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือความดีที่เราทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเพราะฉะนั้นขอให้เรายึดมั่น ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเรายึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ชื่อว่า เรานั้นได้สร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันความทุกข์ที่จะเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นที่หนักก็จะเบาที่เบาก็จะบางที่บางก็จะจางหายไป เพราะฉะนั้น ขอให้เราเตือนตนเสมอว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าเราประพฤติดี ประพฤติธรรม ธรรมะ ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข